วันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2558 จะมีกิจกรรมเนชั่นชวนปั่นนะครับ วันนี้ผมจะ พาทัวร์นะครับ พาทัวร์ที่มหาวิทยาลัยเนชั่น ปั่นตามเข็มนาฬิกาว่าในมหาวิทยาลัยถ้าเกิดเราไปปั่นแล้วจะได้พบเห็นกับอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ผมจะปั่นโดยใช้จักรยานคันนี้นะครับ แล้วก็ใช้ จับ รถจักรยานมือเดียวนะฮะ อาจจะ ช้าๆหน่อยนะครับ ที่นี่คือทางเข้ามหาวิทยาลัย ก็ สังเกตได้นะครับ วิ่งมาตามถนนวชิราวุธดำเนิน เตรียมความพร้อมครับ ที่จะปั่นในวันที่ 25 มกราคม 2558 และวันที่ 26 ก็จะมี พิธี ประสาทนียบัตรของมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยนี้เช่นกันนะฮะ ก็จะเดินรถทางเดียวนะครับ เอาละเราเข้าไปที่ประตูทางเข้าของมหาวิทยาลัยแล้ว ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรครับ ก็ ต้นไม้เยอะครับ ต้นไม้เยอะ ไปตามทาง อันนี้เป็นด้านหน้าของมหาวิทยาลัย ก็จะมีถนนล้อมรอบมหาวิทยาลัยนะครับ ปั่นไป ทางทิศตะวันออก ตอนนี้เป็นช่วงเช้า ประมาณ 9 โมงครับ พอถึงบริเวณนี้ก็ เลี้ยวขวา เพราะเป็นทางบังคับฮะ แสงจะเริ่มดีแล้ว เมื่อกี้ย้อนแสงไม่ค่อยเห็นนะครับ 1 กิโลเมตรแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ คลิปได้ประมาณ 2 นาทีแล้ว ที่บางจุดที่เป็นลงเนินขึ้นเนิน ค่อนข้างอันตราย ช่วงนี้ผมก็จะปั่นไป สนับสนุนจังหวัดลำปางด้วยนะครับ ที่จะเป็น นครแห่งการขี่จักรยาน จุดนี้เป็นพื้นที่นะฮะ เตรียมไว้สร้างอาคารได้ มีทางแยกข้างหน้าครับ ไม่ต้องเลี้ยวนะฮะ ไม่ต้องเลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวขวาจะไปยัง อาคารอเนกประสงค์ หรืออาคารสารขอสมุทรนั่นเองนะครับ เส้นนี้นะฮะ เราจะตรงไปครับ ช่วงนี้ขึ้นเนินผมจะมีหอบนิดนึง เนินไม่สูงครับ สบายสบาย ยังไม่วอร์มเลยวันนี้ ลงรถแล้วก็ปั่นเลย ก็เป็นการเดินทางเดียวนะฮะไม่ต้องกลัวรถสวน นี่ยังไม่เจอรถสวนเลยครับ บริเวณนี้เริ่มเป็นถนนที่อยู่ด้านหลัง ของอาคารอเนกประสงค์ละ ก็คืออาคาร 5 นะฮะถ้าเรียกตามเบอร์ ก็มีอาคาร 1 2 3 4 5 ปกติแล้วถ้าคิดจะมา ลานดาว ก็ต้องจอดรถไว้ ที่นี่นะครับ เป็นบริเวณจอดรถ สำหรับอาคาร 4 และ 5 คืออาคารคณะสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ แล้วก็คณะอเนกประสงค์จอดรถที่นี่ แล้วก็ไปยังลานดาว ซึ่ง เป็นจุดที่จะมีประกาศนียบัตร ตอนนี้เราน่าจะมาได้ เกือบครึ่งทางแล้ว บริเวณนี้เป็นสนามฟุตบอลนะครับ นี่นะฮะสนามฟุตบอล อยู่ด้านบนของสนามฟุตบอล ก็ตรงไปข้างหน้านู้นจะเป็น สนามไดกอล์ฟ ส่วนด้าน ซ้ายทั้งหมดจะเป็นรั้วนะฮะไปไม่ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นสนามกีฬา สนามฟุตซอล สนามไพโรจน์โลสุนทร สนามบาส สนามเทนนิส แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำครับ สระว่ายน้ำ ละเลี้ยวครับ เลี้ยวขวาไปตามทางบังคับ อันนี้เป็นสนาม เอกชัยบูรณสิริ ชัยศรี เป็นสนามเทนนิสครับ ก็มีสนามตะกร้อสนามเปตองอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้จะเป็น สนามธนาธรพรัตน์สิริบุรีฮะ แล้วก็มี สระว่ายน้ำประยุทธ์สุวิมลมหากิจสิริ เป็นมปรรุ่น3อันนี้ลงเนินครับ เกือบไป <laughs> ลงเนินแล้วมี เนินด้วย จุดนี้เป็น บ้านของ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย ขออนุญาตนะครับมือเดียวผมปั่นไม่ได้ ขอวิ่งขึ้นเนิน นี่เป็นบ้านของ ผู้ก่อตั้งนะครับ ปั่นไม่ขึ้นฮะ มือเดียว ก็ ใกล้ละ เป็นเส้นสุดท้าย อันนี้ ถ้าตรงไปด้านนี้จะเป็นโรงเรียนแรมเทคนะครับอยู่ติดกัน สอนระดับปชปส ตรงไปทางนี้ครับ ตรงไปทางนี้ก็ จะเป็นหอพัก หอพักที่เห็นนี้เป็นหอพักหญิงครับ เลยไปหน่อยก็เป็นหอพักชาย